อะพี่ไอพี่ไทเลปนไทยลยพี่ไปไปอฟ้าไปเถอะพี่อยู่ได้ไอวันพี่จะอยู่ที่เชคของแล้วพี่จะอยู่กับใครพี่จะอยู่ยังไงพี่ไอ้วันพี่ก็อยู่กับพ่อไงฟ้าไปเถอะพี่อยู่ได้ไอวันพ่อเขาตายไปแล้วนะพี่ที่พี่ไม่ไปกับผดฟ้า เพราะว่าขวัญฟ้าไม่ใช่น้องชายพี่ใช่ไหมไม่ไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมพี่ขวัญฟ้าโนแล้วเนะี่ยแครว,วันมันเ,เขียนจดหมายมาบอกใส่้อยช้างสามเสียงคืออะไรรู้ไหมพี่คืออะไรไม่คืออะไรสรอยช้างสามเสียงคือสิ่งยืนยันว่าขวัญฟ้าเป็นสายเลือดของพี่แดนนา,นนาทย ขวัญฟ้าเป็นเจ้าพี่ไอ้วันขวัญฟ้าเป็นเจ้าแล้วพี่ใช่พี่ใช่พี่ไอ้วันยี่สิบป,ปีที่ผ่านมาพี่ไอ้วันดีขวัญฟ้ามาตลอดเราลำบากมาด้วยกันนะพี่แล้ววันนี้ขวัญฟ้าก็เลงจะไปอยู่อย่างสุขสบายพี่ไอ้วันจะให้ขวัญฟ้าทิ้งพี่อยู่ที่นี่ได้ยังไงขวัญฟ้าทำไม่ได้หรอกพี่ แต่ไม่เคยแยกจากกันก่อนป้าอยู่ไม่ได้แนะ่ๆพี่ไม่อยู่กัอนป้าที่อันณาไทยแล้วพี่โดนกำลังรอพี่อยู่มาหลายวันไปกับขอนป้าแล้วพี่ไปไม่ได้ทำไมอะพี่ี่เป็นคนเชียงของแต่ไม่จะตายพี่ก็ขอตายที่เชียงของนี่แหละพี่ แล้จะพูดเองของมันจับตัวพี่ได้แต่บอกวันฟ้ามันจะไว้ชีวิตพี่หรือเปล่าพี่ไอ้วันต้องปล่อยมันพี่พี่ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วพี่ไม่กลัวความตายเพราะว่าชีวิตพี่เกิดมาแห่งดูองค์ราชบตุตรแห่งบัณฑิลาลาไทายพี่ดีใจจังเลยไอ้วันไปขวัญไปแล้วพี่ ตอนจากนี้เราจะไม่ลำบากกันอีกแล้วไอ้ย่างมาพี่อยากจะได้อะไรพี่ก็บอกวดป้าวดป้าจะหาให้พี่ทุกับหันเลยป้าไปเถอะป้ามีเงินที่นออยู่แล้วก็มีลูกไป็นอะไรกับวดป้าเลยพี่น่ารัไม่เอาหั่นแต่ว่าวดป้าที่พี่ไม่ได้จริงจไม่ต้องห่วงนะไม่เป็นอะไรเลยแต่ว่าสัญญาฉันสัญญากับพี่ สัญญากับพี่สัญญาลุกว่าชายไปแล้วอย่ากลับมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าฆ่าคนเชียขงของเขาไปรีบไปนีบกนไปคุ้มทิ้งมือไป